พระธรรม และพระสงฆ์ และสิกขา จนครบ8 ข้อ ดังต่อไปนี้ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สมาทาน
สิกขาบทที่หนึ่ง
สิกขาบทที่หนึ่ง
คือเว้นจากการฆ่าสัตว์
คือเว้นจากการฆ่าสัตว์
ที่มีชีวิต
ที่มีชีวิต
ให้ตกล่วงไป
ให้ตกล่วงไป
ด้วยตนเองและใช้ผู้อื่น
ด้วยตนเองและใช้ผู้อื่น
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ของมิได้ให้
ที่เจ้าของมิได้ให้
ข้าพเจ้าขอสมาทาน เป็นจริง ข้าพเจ้าขอสมาทาน สิกขาบทที่ เครื่องดองของเมา
เที่ยงแล้วไป
จนถึงอรุณขึ้นมาวันใหม่
จนถึงอรุณขึ้นมาวัน
ข้าพเจ้าขอสมาทาน
โอนโอน โอน
สิกขาบท
โอนโอน
บริสุทธิ์ ตามคำ ที่ท่านกล่าวไว้ ทุกคนจะไปสู่สุคติ
ไม่ได้หญิงเยอะกว่าผู้ชายนะ
เพราะคนดี สีเลนะ จึงสามารถมาสู่สถานที่ อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มาด้วยความ การบวชก็คือการไปจากไหน ไปจากบ้าน ไป ถ้าเราประพฤติปฏิบัติได้ก็ชื่อว่าบวชดีนักแหล ไม่หึงไม่หวง แต่ว่าอย่ามาควงให้เห็น ห่วงบุตร ห่วงพอคือบุตร จากท่าน คือห่วงที่หนึ่ง วางได้ปล่อยได้ ท่านพระครู ไพศาลปุญญธรรมท่านก็ดีท่านช่วย มีการเกิดส่วนในพุทธมณฑลนี่ท่านทั้งหลายมีสวดเยอะเลย มีสวด หอประชุมเสร็จเรียบร้อยหมดไป30 กว่าล้าน แล้วกำลังสร้างพระใหญ่ ก็กำลังจะขึ้นสร้างมณฑปหมดไปอีก20 กว่าล้าน ทุกท่านกำลังทำมณฑปเราก็จะเอาขึ้นประมาณเดือนเมษา อาจจะเชิญชวนท่านสาธุชนไปร่วมกัน สวมเกศแล้วประมาณ70 กว่าล้าน ได้อบจ.มาช่วยเหลือบ้าง ก็เลย รู้สึกว่า จะสมบูรณ์แบบนะเดือนเมษา ขอ แจ้งให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบเอาเสียง ใช้เสียงให้ญาติโยมสา
เราทุกคนเนี่ยมาทำบุญกันนะ แต่ตัวบุญทำอย่างไร มันมีมากน้อยแค่ไหน มีศีล แต่ที่นี่เนี่ย ทั่วประเทศไทย ญาติโยม พอตอบได้ไหมครับคน แล้วจะให้รางวัล ให้พระ ให้พระองค์จะไม่ให้พระองค์นี้นะ เดี๋ยวจะเอามาถวายมา นี่ก็ทำบุญ อะไร ญาติโยมคงเข้าใจน้อย บุญคืออะไรบ้าง บุญ พวกญาติโยมยัง พระพุทธเจ้าท่านว่า บุญยังโดโรหิโทหะรัง ท่านว่าบุญเท่านั้นนะอายุ12 13ก็เอาไปขาย เรื่องสาวๆด้วยผมขายเป็นพ่อค้ามนุษย์มันมี พระพุทธนั่งดีๆมันก็จับเหรียญไปขาย มาหมดเลย ก็ขอให้เราได้ เกิดมา มี โลกสวย รวยทรัพย์ มีเงิน มีบ้านอยู่มีที่ศาล มีความ ศรัทธาตั้งมั่นอยู่ที่ใดความสำเร็จอยู่ที่นั่น เพราะงั้นเราอย่าท้อถอยนะ หนาวหน่อยก็ทนกันจะได้เจอของดี ถ้าไม่ทนไม่ได้ นะ เพราะงั้นทำนะ บุญเท่านั้นนะที่เราติดตามตัวตลอดไปเลย เพราะคนที่เขาโชคดีเขาถูกลอตเตอรี่เขาทำอะไรก็ได้นะเขาทำบุญ เนี่ย ทำบุญมาแล้วก็หนุนเกื้อกูลอุปถัมภ์เขา บางคนทำไปเถอะซื้อไปเถอะก็ไม่ทำบุญนะมันจะได้อะไร ไม่ทำ อยากจะได้อย่างเดียว ลุกขึ้นเช้าก็อยากจะได้อยากจะได้แต่ไม่ทำ แล้วความชั่วมันก็ติดตัวไปเหมือนบุญนั่นแหละข้าวสารมาให้เท่าไหร่ ปีหนึ่งทีนี้เข็นมาอีกแล้ว เข็นนู่นเข็นนี่ <coughs> ถูกลอตเตอรี่บ่อยมาก มันก็ขอให้เราไปทำไปเถอะคุณ ถ้าไม่ได้ผล ถ้าคนไม่ทำบุญจะอธิษฐานขออะไรเรา คนที่รักหวยไทยให้พรบ่อยๆนะ มีความเจริญจะทำมาค้าขายจะทำกินทำอยู่สบาย ไม่เจ็บไข้ ไม่มีโรคร้ายติดตัวผ่านยมราชประจำ ถ้าคนกรุงเทพจะรู้จักพญายมราชอยู่ตรงนั้น สองคนพี่น้องป่วย โอ้ยป่วยจะตาย ไปโรงพยาบาลไหนก็ไม่หาย เป่าเพี้ยงไปเลย ต้องหายนะโยมนะ ศรัทธาปฏิจิตาสาธุเป็นว่าจิตศรัทธาตั้งมั่นได้มาสำเร็จนะ เราเคยทำบุญบ้างไหมเนี่ยไม่เคยเลย ตั้งแต่ออกราชการไม่เคยเลยไม่เห็นพระเลยโอ้โหคนไทยอยู่ในประเทศไทยไม่เคยเห็นพระนะน่าอัศจรรย์ อาตมาบอกนี่นะปู่ย่าตายายเขาแช่งทับหักกระดูก ทำบุญได้ไหม ได้ค่ะแล้วก็นิมนต์พระไป อาทิตย์หนึ่ง5 วัน หายมันเกิดจริงไม่ต้องไปทำยาไม่ต้องไปกินยาเลย ติดประตังไปว่าถึงหมื่นบาท ทำ เมื่อจะขอถึงหมื่นถึงล้าน ทำร้อย ไม่ต้องทำไปเถอะแล้วทำไว้ทำไป แต่ต้องทำใจ ให้สะอาดนะทำใจให้ผ่องแผ้วทำใจ อย่าไปทำครึ่งหนึ่งเสียครึ่งพอถวายพระไปแล้วพอจะได้มันไม่ได้ ตามที่ได้แล้วไม่ได้เลย ต้องตัด ต้องสละ นะต้องจิตใจตรงจะถวาย บ้านจะถวายเงินถวายอะไรต้องเอาศีลก่อน ศีลน่ะ เป็นเครื่องนำ ศีล